อ่ะถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อย่างรีบ
อืมก่อนเลยไอ้เหี้ย กดรีโคไปด้วย
อืม เชิงเชิงไปก่อน ปูน่าจะต้องให้มาตูตูเรมัน damage เลย
เออเออเออ
ให้มันจบ
ไม่รู้กูได้คุมขวาสับมาดิ แทงมา งัดก่อนหนึ่งที
อุ้ย
อ้าวโห
แล้วก็ไถหนึ่งที
โอ้
First Blood
ย
ไถหนึ่งที
โอ้ ยเหี้ยโดนดึงอีก แต่มันหมดอ่ะ
ให้มันไปก่อน
โอ้โหเหี้ยแม่งโดนดึงพอดีสัตว์นี่
ให้มันไปก่อนเดี๋ยวเวลสี่รู้กัน
เออลงลงล่างนะพี่เทน
ได้แล้ว
เออเออ
มันไม่ได้ฟิกไถด้วยนะเมื่อกี้ดู skill สองมันเจาะปึ้ม ได้อยู่
นี่คุณงงควยอะไรวะงงว่ะ
นั่นไง กลางเว็บเลเวลสี่ก่อน ขึ้นฟินิกเทียก่อน โอ้เดี๋ยวได้ฟินิก
หาที่เลยหาที่เลย
จะสี่แล้ว ไม่พอเวลสี่
บนสอง
ดักดักออฟได้นะ ตอนออฟมันจะลงมา
มันเดินกับป่า
ไหวนะ เอลเนี่ย
รออยู่รออยู่
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาอยู่มาอยู่
เนี่ยไอ้นี่อยู่
มันดึงออก
เออเปิดเปิดของได้นะไม่ต้องรีบ
เอ้ยสกัดฟิกสกัดฟิกสกัดฟิก
โอ้ย ไม่เล่นนะมันโอ้ย
โอ้
โอ้โห
โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหแม่จ๋า
เหี้ยแม่งโถมกูสุดว่ะ เฮ้ยไอ้
มาสด
อุ้ยเหี้ย
ตัวเลนหมดนะเว้ย
เลย
ไอ้แม่งฟิกไถด้วยไอ้สัตว์เอ้ย
เอาเลยเอาเลย
ไปต้นเกมน่าสู้มันยากอยู่มันเป็นเทรนอ่ะ
แม่จ๋าผมต้องขัว
ไม่นี่มันฟิกด้วยนะไอ้
จริงครับ
ถ้า
เหี้ยสกัดอะ
ถ้าถ้าเราจะเล่น
เสียที
ถ้าเราจะเล่นต้องมีอ้อยเว้ย
มันฟิกคู่เลยเหี้ยทั้งเทนทั้งสกัดเลย
ยังไง เว็บล่างเว็บล่าง
มาอยู่มาอยู่
ตัวเลนอยู่แอลขวา
ไอ้เหี้ยกูเสียสองตัวไปแล้ว
ปึ๊บ เคลียร์
เฮ้ยเหี้ยลงวะทำเหี้ยอะไรอ่ะเหี้ยเนี่ย
แม่งเอ้
เทนเทน
ย
ไปกลางก่อน
ให้กดดันมาได้นะพี่เดี๋ยวเป็นการ
อืม
เอ้ยสลิมอยู่สลิมปลาหอกกลาง
สลิมอยู่กลางสลิมปลาหอกมากลางเมื่อกี้
อืม มันจะพาเทรนลงมาละ
กระโดดละ
เอ้ยเรามัน มุมเทพเลย
มามา มามากลางก่อน
อยู่ซ้ายปะตัวเรน
อันตีฟรีห้าวิ
กรอบป้อม
สองป้อมแล้วมันไม่กล้าเดินกลางแม่น้ำ ถ้าไม่มีเทนมันก็เดินอย่างเงี้ย
พี่ดักพุ่มบูได้นะเว้ย
ได้ได้ได้ ลองเทนไปเช็คนะ
พี่ได้ดักตูเลนอะ
เชื่อเลย
เฮ้ยตูเลนเอียงซ้ายนะตูเลนวันเดอร์เอียงซ้ายนะ
ดูดี
อันตีแล้วสัก เฮ้ย
ตูเลนวันเดอร์เอียงซ้าย
ๆไม่อยู่
ซ้ายซ้ายซ้าย
ตูเลนวันเดอร์เอียงซ้าย
รอด
หายแล้วตอบมานะอุ๊ยไม่รอด
รอดปะวะ
เฮ้ยเดินผิดทาง
ไม่รอด
บอกบอกไปนานแล้วนะ
เฮ้ยมันมันทำเวท
บึ้มเกือบตาย
โอ้โน
มันจะเวทจริง เคลียร์กลาง โอ้โหตายตูเลนมันแรง
โอ้โหเชี่ยแม่งแรงจังวะ
มันได้คิวต้นเกมแล้ว
โอ้ยเชี่ยแม่งมีอาโคนี่ไร้สัตว์
รีก่อน
หาตังค์เลยหาตังค์เลย
นุ่ม
วันเดอร์หายนะระวัง
โอเคโอเค
กลางกลางโอ้
มากลางก่อน
อาโกนี่
เราสเปซตูเลนได้ได้ตังค์
กลางน่าจะรับไหว
ไหวไหววันเดอร์ไปฟาร์มแล้วตูเลนหาย
หมดแล้วชี้ขวา
แอลขวาไม่มีใครเลยเคลียร์กลาง
เทนเทนอยู่ล่างเทนอยู่ล่าง
อุ้ยมีคนจะโดนนะข้างบนอ่ะ
อืมอืม
ขึ้นมาได้บนวะพี่
เฮียมันเอาผมตายแล้วนี่
ไปได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
โอ้
อันติแล้วเออ
ล่างเซฟได้ล่างเซฟได้
มันหมดแล้วนะมันใส่หมดแล้วนะมันใส่หมดแล้วนะ
ได้ได้นะ
พี่เดินไปปิดบนอยู่อะ
เอานะ
ทูเรนไม่มีอันติอ่ะวันเดอร์ก็ไม่มีอันติวันเดอร์
เออไม่
เอ๊ะ
ไม่มีอันติ
เทนเทนเทนเอียงขึ้นไปแล้วไหม
โอเค
วันเดอร์จะตาย
เอาวันเดอร์ได้ปะ
ได้ละ
สวย
ดึงดึง
กลับกลางเลยฟ้าฟ้าคือกลาง
ไอ้เฮียทูเรนมันมีแข่งอ่ะ
เทนเทนเคลียร์ลงไปนะพี่
น่ากลัวจัด
ผมมีอันติกันได้อยู่
ไอ้เนี่ยสลิมสลิมจะตายแล้ว
ได้อยู่
อันติอีกสี่วิเรามันจะมันจะช็อตหนึ่ง
ปิดตัวเลนได้ปะ
มั่นเฮียอะไรล่ะควายมั่นเฮียเฮ้ยเฮีย
อุ้ย
เฮ้ย
กดแข็งอะเอาเอาได้นะหมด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 
ไอ้เฮียแม่งแข็งไอ้สัตว์เอาแล้วไอ้เฟรม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยนิดเดียว เอาตัวนี้ก็ได้ตัวนี้
ดูกลางได้แล้วไอ้กลางกลางชนละ
เอาได้ปะสวยกลับกลางเลย
เออตายสักทีแต่ละ
ได้ปะปะ
เอาบน
ตัว
เอาบนได้นะ
ตัวนี้กดแข็ง
โอ้ยโดนล้วงโดนล้วง
โอ้ยสวย
โอ้โหไอ้เฮียวันเดอร์มารับ
เอาแล้วเชิงหนูลินเอ้ย
เอ้ยมันปิดนะเว้ย
ฟิกฟิกฟิก
เทนไปเทนไปพี่เลียนะ
อืม
ขึ้นบนเลยนะก็ได้ปะเดี๋ยว
ได้แล้ว
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวละได้ได้
เอ้ยเรารับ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 เวก็ได้
เว็บนี้ ได้ได้ได้
รับรับเว
ป้ารับกลางเลยเดี๋ยว
โอเคโอเค
เดี๋ยวขึ้นบนเองรับกลางเลยเดี๋ยวรับบนเอง
ไม่กล้าอะพี่กลัวเกี่ยวอ่ะมันมันขึ้นไปนะ
มาอยู่กับฟอเรนก่อนละกันเผื่อตูเลนมา
มังกรนะบอกว่า
อุปกรณ์ได้นะบนเยอะอยู่นะ
อืม
เอาวันเดอร์วันเดอร์มีวันเดอร์
วันเดอร์อยู่ขวา
ทูเรนยังไม่โผล่นะ
กรรมกรตันเด้อ
เอ
เอ้ากดเป็นดีดให้เลย
เคลียร์กลางก่อนเทนขึ้นบนอ่ะเทนโผล่
โอ้ยกลางเยอะ
อยู่กลางเยอะนะอยู่กลางเยอะพี่เฟรมระวัง ตัวพี่เฟรมบางอ่ะ
โอ้ย จัดแรงจัง
คุยอะไรสัตว์
สวย
ได้
เออสวย
เดี๋ยวกูบอก
เฮ้ยเอ้ย
บอกคอยได้
เฮ้ย
เฮ้ยดูดูแล้วปะ
ดูอยู่ค่ะ
ตัวเล่นก่อน
ตายแล้วทีเดียว
เรตาชัดดาวโอ้ยเหี้ยดวงดีจังวะ
โอ้กูตีไม่ถึงไวสัตว์
ไม่ไหวแล้ว
แตกระเบิดไม่ไหวแล้วเอาสุดดิเอาสุดดิเอาเอาสุดแม่งเลยเอาสุดเลยเอาสุดเลยอย่ากลัว
ทีเดียว ทีเดียวทีเดียวทีเดียว สวย
เคลียร์กลางให้เคลียร์กลางให้
สวยวันเดอร์พี่
เอ๊ะเทนเนี่ยเทนต่อดิเทนเทนต่อดิเทน
เก็ตเก็ตเก็ตขวาไปเลยเก็ต พี่เคลียร์กลางให้
เทนต่อดิเอาเอาสุด
เล่นเล่นบนต่อเลยเล่นเล่นบนต่อไปเลยพี่เคลียร์กลางให้
โอ้ ย
คุยอะไรทำคุยอะไรอ่ะ
เอาเวฟก่อนเวฟก่อนเดี๋ยวทำเวฟก่อน
หลอนหลอน
อืม
ได้ล่างฟรีเอ้ยได้บนฟรีอีกป้อมหนึ่งนะมาเล่น
ติดละเมอไอ้เนี่ย มามา
บนบนไปก่อนบนไปก่อน
บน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 
เอ้ยวันเดอร์แข็งไอ้เหี้ยแม่งแรงวะแต่มันแข็งไปแล้วมันแข็งไปแล้ว
โอ้มีดาบแดง
อืม
ดาบฟาร์มแดงบวกเส้น
บน
แม่งแทงหายเลยผ่าน
เลสได้เลสได้
ไม่มีอ๋อไม่มีกันกายภาพด้วย
อ๋อออกออกออกกันเวทนี่หว่าก็ว่าทำเป็นแรง
รีก่อน
แม่งแทงหายเลยเวลาได้แข็งมันอยู่ กลัวกูสวนจัด
ล้างได้นะ มันน่าจะเอา
เอาเลย
มามา
มังกรอยู่
เอาบูมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูมังกรผมไหว
ก็ลำไป
ผมโอเคผมบนห้าเลยบน
เฮ้ยรีบ
เฮ้ยรีบตีรีบ
ห้าเลย
เปิดรีบเปิด
ตีรีบตีลำได้ไหมพี่
ห้าเลย
ทันปะวะ
ทันทันทัน
ทัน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 
ทันทัน
มันมาก็บวกแม่งเลยเนี่ย
เออหนีหนีหนีดิบวกไม่ไหวผมไม่ไหว
ไหวอยู่แล้ว
เราอยู่สี่เราอยู่สี่ไม่บวกไม่บวก
มันอห้ามันอห้าเอ้ยมันจะมันจะแทงกลางมันจะ
เราต้องห้าเราเราเก่งห้า
ไอ้
แทงกลางดูดูดูกลางนี่
ดูการเลยดีนะรับรับได้แล้วมั้ง
รับไหวรับไหวรับไหว
หลบ
มันไปเอา
มันถอย
สกิลพอดี
มังกรมา
ลงไปล่าง
ไปมังกรมัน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 
ไปมังกร
ถอยเอาวะ
มาเลย
ไปมังกร
ไหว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 
มาเลย
ไหวไหวดูดูเอลเอลขวารอมันมันจะไถ
เตรียมเตรียมนะเตรียมเตรียม
ไอ้ยรอดูหน่อย
โอ้
ดู
ผม
เพนอยู่นี่
อยู่ดูอยู่
ตามไม่ทันว่ะพี่ลึก
อุ้ยเหี้ยเอาตัวหลังก่อนแล้วกัน
ล้างให้ล้างให้
อุ้ยเหี้ยดอกปีกมังกรไอ้สัตว์ไปก่อนแล้วกัน
ลนก่อนลนก่อน
ช่วยด้วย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 
ลนหล่นลนหล่น
โอ้ติด
ใส่ใส่ไปเยอะแล้วนะมันใส่ไปเยอะแล้วนะ
ไม่ออกได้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 
พอพอพอรับรับ
พอพอแล้วพอแล้วพอแล้วเยอะเยอะแล้วเยอะแล้ว
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆสวย อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยเอวผิวอยู่
รับพอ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 
ตัวแม่อุ้ยนี่แหละพระเอกมาละ
พิวพิว เอาดิเอ้ยไหวพระเอกพระเอกติดงาน
เออเอากลางกลางฟรีกลางฟรี
เอาโดนกูทำเวฟหัวเสียแล้วหัวเสียแล้วงงแล้วเอาไอ้เหี้ยกูโดนห่อไอ้สัตว์ป้องปาก
เอาจะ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 ให้ผมไปนะจะเล่นไหน
สวย เฮ้ยไอ้เหี้ยทีเดียวไม่
เล่นขวาเล่นขวา
ไอ้เหี้ย
แตกเหรอมามามา
โอ้ไม่ทันแล้วปล่อยสาย
ปล่อยปล่อยปล่อยกลางนี่ออมิดอะออมิดมิดวอล
หมดละ เอาเออเอาเออมิดว่ะ ปล่อยมิดเฉย
มิดวอล รู้เรื่อง
ขอดีขอดี
ต้องต้องเล่นต้องเล่นกับเวฟก่อนวะ
ผมทำบน
ทำเวฟทำเวฟสองข้างมาออกกลางนะบอก
มาได้ได้
อืม
ได้ได้พี่ได้
มิดวอลมิดวอลแม่งในเหี้ย
ผมรออยู่นะ
ล่างผมได้พวกนั้น
เฮ้ย
เฮ้ยทุเรนอยู่ล่าง
โอ้โห เอ้ยติดขวาแล้ว
เล่นตัวเดียวนะตรงนั้น
เกตมาดิ
ได้ได้
อุ้ย อุ้ยหมดเลยว่ะ
โอ้โหใส่
สวยสวย
อยู่ว่ามันไปกะมันไปมันไปขวานะ
สุดอะไรกันนะ เตือนนะเตือนนะ
ไปแล้วโดนประดิน
เอ้ยมาเอาสองบัฟได้ป่ะขึ้นไม่ได้นะไอ้เหี้ย
ไปไปไป แต่แต่แต่ถ้าได้มังกร
บูจะขึ้น รอเรียวมาบูได้นะ
ได้ได้ได้ถ้าถ้าได้มังกรต้องต้องได้มันนะได้มันได้
กูเกิด
เข้าไปลำ
เอ้ยพี่ดักพี่ดักอยู่นะเนี่ย
เลยนะเลยนะ ค่อยๆนะ
เฮ้ยมาแปลแปลบูไปแปลบูที่บ้านก็ได้นะ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เฮ้ยดึงไปดึง
ถอยถอย
มันจะเอานะ
ดึงไปดึง
ได้ไหมพี่
มันจะเอานะ
เฮ้ย
ฟิกฟิกพี่ฟิก
บอก
ไหวนะ
ไอ้พี่เกม
บอกให้นะ
ไหวนะ
พี่เกมแปดนี่ไหวไหวไหว
ไหว
เฮ้ย
ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อยดูเก้หน่อย
ไหวไหว สแต็กระเบิดสแต็กระเบิดสแต็กกูระเบิดสแต็กกูระเบิดสแต็กกู
อุ้ยเลือดหายเลือดหายเลือดหาย เหี้ย
ห่อไป
เหี้ย
ระเบิด
แล้วห่อไป
สลิม
สแต็กระเบิด
แล้วห่อไปแล้วห่อไปแล้วออกสัก
ฟิกแล้วฟิกแล้ว
ตูเลนตูเลนตูเลน
ค่อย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 
บังให้พระเอกจัดอะ
สแต็กกูระเบิด
เธอมาเลยทันเวลาพอดี
ที่พี่โตไอ้เหี้ย
อยากช็อตกูไหมล่ะ
อุ้ย
จะต้องทำบน
อุ้ยเฮียโอ้โห
ที่
อ่
เรียบร้อย
โดน
พี่โต
นิดเดียว
า
เลสจะขึ้น
อะไร เฮียตัวเรียนเกือบตายกูตายแทน
โดนไอ้เหี้ยสลิมไงแรงอยู่นะ
เออ ยิงมันเจ็บอยู่
ออกไม่ออกล็อกชิวไม่น่าดีว่ะว่าออกอันนี้แล้วกันชิวร้อนแล้วกัน หรือเอจิตดีว่ะ
ชิวก็ได้
อุ้ยออกฟิก
เฮ้ยเหี้ยเราพลาดหัว
เงาล็อกชิวดีกว่า
อุ้ยนิดเดียว
ไอ้ เกี่ยวไม่โดน
ออกมาก่อนก็ได้ออกมาก่อนก็ได้
ต่อว่ะ
ไปการันติ
ไม่ดีว่ะพี่เฟรมผมว่าล็อกชิวถ้าออก สามตัว ออกกันเลยถ้ามากันไอ้เหี้ยสลิมว่ะ
อุ้ย
ถอยถอยมานะมันจะเอานะมันจะเล่นนะ
มาดาวดาร์กละ
ทำขวาเลยทำขวา
เอาขวา
เอา
เลยไอ้เหี้ย
เลยขวา
นะทำขวายาวเลยพี่
บูมันจะขึ้นอ่ะ มากูเกาะล้วนๆเลย
เออสิบสองจ้า
กลางแม่งไอ้สัส
ออกมาพี่ออกมาออกมา
ไอ้เหี้ยเทเนี่ยถ้าแหลมๆมาเอามันตายได้เลย
อุ้ย
ออกมา
ไม่ดีไม่ดีนะไม่ดีนะ
ค่อยๆค่อยๆออกก็ได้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 
อุ้ย
เอามาก่อนเอามาก่อนดึงมาดึงดึง
ออกมา
ระวังหอกนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอแล้วไอ้เหี้ยนี่วิ่งไล่มันเลย
หน่อยดึงหน่อย
ดูเทน ตะ
โอ้ตายว่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ตัวเล่นแม่งมาเจ็บ
โดนล่า กลางเคลียร์ไปหมดแล้ว
ตัวนี้แรงจัด
มีแบบนี้
ได้พุ่งกลาง
บนกันไหมวะ
เดี๋ยวต้องรอแก้โมง โอ้ชิตปล่อยป้อมนอกเลยรอรอเร็วเก็บถอยมาถอยมาถอยมา
สิบสิบห้าวิสิบห้าวิสิบห้าวิ
ต้องรอรอเร็วเก็บ
อย่าอย่าตายอย่าตายอย่าตายเพิ่ม
สิบวิ
เออ
มากันบนหน่อย กันบนกันกลาง
ต้องกันกลางว่ะ
กันได้อยู่กลางสตาร์ระเบิด
รับให้เห็น
พี่สลิมเจ็บอะไร
พอแล้ว
เพื่อผมผมเกี่ยวโดนวันเดอร์อะ
โอเค
ลงมาก่อนได้ปะ
แล้วก็ดึงมาด้วย
วัสลิมซอย
โอ้ยเยี่ยมเราตาเลยอ่ะ
มันแรงอ่ะ
แรงแรง
เรียนเรียน กลับกลับไปเรียนมันจะมันจะเอาจบ
กลางเข้านะ
กลางอย่ามานะ
รอเรียน
กลางกลางกลาง
กลางเข้า
เออดีให้พร้อมเลย
ออกมาแล้วออกมาแล้ว ตัวเรียนครึ่งหลอดตัวเรียนครึ่งหลอด เฮ้ยแปะได้ ลองเล่นเล่นไปดู
พี่ไล่สลิมอยู่อะ
เอาไว้สลิมกันนะไม่สวยสวย
ดูเอ้ยดูดูดูสลิมให้หน่อยดูสลิมให้หน่อย
อุ้ย
ตายหมดแล้
สวย
สลิม
วจะตายหมดแล้ว
ตายตายเกินไป
ตายสลิมตายดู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 สกัดก่อน
เนี่ยรอรอ สวยสวยสวยรอเรียกเราสิเอ้ยชิบ
ตายแล้ว
เฮ้ยตายแล้วเราก็ตายแล้ว
หายแล้ว
โอ้โหวันเดอร์วันเดอร์แรงจัด
ไอ้เหี้ยวันเดอร์มา บอสมา
ก็แล้วอะไร รอรอได้เกิดทันเยอะๆพอเยอะๆพอสามสาม
ดี
มันมันเกี่ยว
ดีนะกูออกมาก่อนพี่เฟรมจะตาย
ลำลำเอ้ยเทียนฟรีนะ
เอ
ตายไม่ตาย
มันมันน่าน่าจะกลับไปมังกรป่าวะมันตีไหวป่าว วันเดอร์ กับ
ตีช้าไอ้เหี้ยถ้ามันจะตีอ่ะมันน่าจะกลับมารีอ่ะวันเดอร์มันรีแล้วเอ้ยวันเดอร์มันเจ็บ
ต้องตีช้า
แก้เว็บม่วงก่อนเลยไอ้เหี้ยตอนนี้
เดี๋ยวดันบนยาวนะไม่น่าตายหรอก
อืม
ขอให้เป็นงั้น
ลองแทงดูก่อนแต่มันตี
ไม่ตีไม่ตี
ไม่ตีไม่ตี
เอ้ยขอขอแดงนะพอได้ทันปะ
ได้เอาขวาเก็ตระวังนะพี่ไม่ได้เอาซ้ายนะอย่าดันเลย
มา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 
เอ้ยเราเราเราต้องทำล่างแล้วไอ้เหี้ยดักจะเกิดละ
ต้องมาเล่นขวาก่อนเฮ้ยเนี่ยเนี่ยกู
เฮ้ย
โอ้ย
ว่าแล้ว
ใจเย็นนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใจเย็น
เอาเลย
รีบรีเลยรีบรีเลยขวามือ
เรามันแทงขวามาเยอะนะมันเห็นเฟรนลงมันจะแทงมันจะเคลียร์กลางก่อน
โหถ้าเกี่ยวสลิมได้นี่คือแบบจีจีเลย
เออเราต้องถึงเราต้องถึงสลิมนะเว้ยไม่งั้นผมเล่นไม่ได้ละ
เอามาก่อนพี่
ผมหาต้องผมต้องหาอย่างมาสลิม
ล่นเลยล่นเลยขวามือล่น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 
รับกลางต่ำ ปิดหมด
เยอะจัด เฮ้ย
เอ้ยรับก่อนดีๆนะเว้ยรับรับ
เฮ้ย
เอ๊ะ
ก่อนดีๆนะเราต้องทำขวาเลยเลย
อืมอืม
ผู้ใหม่ป๊อตได้วะ
ดู
ไปอยู่บนได้วะ
เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะ
พุ่มล่าง
เฮ้ยล่างเยอะมากนะเว้ยถอยถอยนะมันจะเล่น
เยอะเยอะเยอะ
โหเยอะจัดเฮ้ยวันเดอร์อันติวันเดอร์อันติ
เอ้ยมันเสียเยอะอยู่นะ
ทำบนก็ได้
สวยสวยสวย
กูเล่นโผล่กลาง
เดี๋ยวรอดู
เฮ้ยเดี๋ยวไอไอเล่นเล่นกับพี่ได้นะเว้ย
ได้พี่
โอ้แต่สลิมมันอยู่ล่างว่ะไอ้เหี้ยสลิมเทนอยู่ล่างว่ะ
ผมจะมีเกิดละมีละมีละ
มันจะเคลียร์ล่างสุดเลยเว้ย
ล่างอยู่เยอะ
ตูเรนเอียงขวานะตูเรนเอียงขวา
ล่างอยู่เยอะจัดอะ
พี่ดูพุ่มแดงไว้ก็ได้พี่ดูพุ่มแดงไว้ดูพุ่มแดงผม
เดี๋ยวทำทำให้มันตื่นตระหนกหน่อย
เอ้ยมันมันมันจะแทงมันจะแทง
เฮ้ย
มัน
ปล่อยก็ได้นะ
ไปแล้วกู
ใจเย็นนะใจเย็นเลย
พี่
มันเปิดปะถ้ามันเปิดบอกนะ
เทนเทนเทนเปิดตาเทนเปิดตา
เอ้ยมันเปิดนะไอ้เหี้ยดูดิมันเปิดปะ
ยัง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 
ยัง
สอง
ยังยัง
ยังยัง
ไว้สองไว้
ไม่ไม่ไม่สกัดอยู่นู่น
เอ้ยกูกูกูทำได้เว็บนึงไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบ
เออได้ได้ได้รอรอรอเว็บล่าง
โอเค เอาเลยมาแค่ชุดเก็บแตกไอ้เจ
อืมอืมอืม
มึงรอบอกเลยเดี๋ยวมันต้องมามันต้องส่งคนมาเคลียร์ละ
เตรียมเตรียม
เฮ้ยกลางระวังนะ
ไปตีสลิมสลิมสลิมเคาะอยู่อะเคาะอยู่นิดนึงอะ
ไม่เป็นไรไม่
เอ้ย
ตรงเนี้ย
เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้ามันโผล่ถ้ามันโผล่แทงเลยนะเว้ย
อืม
สลิมสลิม
ได้ได้
ไปไปไป
พี่บอก
เอ้ยมาดิมาดิมาดิ
ไปอยู่ไปอยู่
รอรอพี่เป็นไทยก่อน
มันมันยืนต่ำมันยืนต่
ไอ้เหี้ยรู้ดีนะ
ปุ่มไอ้สัตว์ เฮ้ยเทนสกิลสองอะเนี่ย
เดี๋ยวรอกลางก่อน
ำถ่ายแล้วถ่าย ทำบนทำกลางมันก็ได้
เฮ้ย
เอ้ยใจเย็นนะ พี่เดี๋ยวผมส่งไล่เลย
เออเออ
ไอ้ยเอาคนมาฆ่า
ดูไว้เฉย
กลับมากลับมา
กูได้ปะ
เอามาก่อนเอามาก่อนไปไปไปทำ
เก็ตออกก่อน
เอาละเอาละ
ล่างก่อนก็ได้เอ๊ะแต่มันมันจะเปิดนะถ้าถ้าโผล่ล่าง
เฮ้ยมันจะตีนะเว้ย
น่าตีนะ
ถ้าถ้าพยายามโผล่ล่างมันตี
ไม่ตีไม่ตี
ดูดูไว้ดูไว้ ผมไปทันผมไปทันผมไปทัน
มันเอาเทนไล่ไว้อะ
มันหาฮายาอยู่อ่ะมันหามันหาฮายาอยู่อ่ะ
ตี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 
อยู่เอลเยอะ
พี่
ตีตี
มาดิมา
โผล่
ตีตี
ดิมาดิ
ดิโผล่ดิพอได้
แล้วตีแล้วเร็วมากเร็วมาก
มาดิมาดิ
พอได้โผล่ดิ
ครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอด
เอ้ยโผล่โผล่หน่อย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 ขู่มาหน่อย
โอ้โห
โอ้ยที่มันได้ว่ะ
หาย
อื้อหือ
กูมาอยู่กูมาอยู่
เฮ้ยวันเดอร์จะตายวันเดอร์จะตาย
สลิมฟรี
หายเลยว่ะ
เอาเว็บก่อน
หายแล้ว
อุ้ย
โอ้ my god
หายแล้ว
พอแล้ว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  อย่า
ปาฏิหาริย์
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
โอ้
โอ้โห
พอแล้วไอ้เหี้ยแม่งยังตายอีก
สกัด สกัดก่อนสะท้อนสกัดก่อนสะท้อน
โอ้ยเหี้ย โอ้ยไอเตะ
เอาเฮ้ย
ไม่ทันว่ะขอป่ะ
ไอ้เหี้ยต่อขอรู้ไอ้สัตว์
โอ้โดน
มันได้โซนด้วยเมื่อกี้
เออ
วัดก็
พอไปทำเว็บปั๊บมันพบมันมันเปิดเลยอะ
เออ
เออ
เมื่อกี้ต้องเชิงก่อนไอ้เหี้ยต้องต้องไล่
เออ
ตัว
กูว่า
มันออกออกก่อน
กูว่านะเว้ย
ตัวไม่ตัวเราไล่มันไม่ได้เว้ยตัวมันไอ้นี่กว่าด้วยเมื่อกี้
เราต้องเอาไอ้ไอ้ไอ้มาไล่ลงเอลออกก่อนไง
เออใช่
ไอ้ตัวในหนาๆไอ้เหี้ยไอ้มันออกไปก่อน เดี๋ยวตัวบ้าเนี่ยกูเข้ากับไอ้ฝ้าตะตะลวงแล้วไอ้เหี้ย